สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้ผมอยู่ที่สำนักป้องกันนะฮะ พี่น้อง ดับเพลิงคลองเตยทุกนาย นะฮะวันนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วบางคนก็มาเรียบร้อยนะครับก็มา วัดอุณหภูมิด้วยนะฮะแล้วก็เจอน้องเขา
ให้ลงทะเบียน
ลงทะเบียนนะครับเวลาลงทะเบียนนะครับกรุณาเขียนชื่อนะครับให้ชัดเจนตัวใหญ่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เวลาเขา เรียกจะได้เรียกเบอร์ถูกนะไม่ต้องเขียนตัวเล็กๆนะฮะประมาณนี้นะฮะ วัดอุณหภูมิหน่อยฮะคุณพี่
เรียนวัดอุณหภูมิ
อ่านะก็คือตอนนี้ผมก็อยู่บรรยากาศกับหัวหน้าศักดิ์ชานะครับอ่ามาลองรองเท้าเป็นไงบ้างครับ
อ่าโอเคครับใส่นุ่มรอรอรอ
อ่ารอครับพี่พี่ฟรีนะฮะ นี่หัวหน้าชุดป้องกันหน่วยดับหญ้าเราประเวศนะฮะ
เอาเว้ครับเอาเว้ครับ
นะสวยงามมากนะครับข้างในเป็นไงครับความรู้สึก
อ่านุ่มครับนุ่มครับใส่จับย่ามันครับ
นี่คือทีมงานประเวศนะฮะเขาเห็นกันนะ
ย่ามันเลยครับใส่จับ
นี่นะนี่นะทีมงานประเวศนะครับเขาว่าไว้สอนอีกคนนึงว่าสอนดับหญ้าอีกคนนึงว่าได้แล้วอาจจะไปจำนำก็ได้ฮะ ก็บรรยากาศข้างในครับตอนนี้เบอร์ สี่สิบสองนะครับ ก็คือพี่เขาให้บริ ให้คำแนะนำนะฮะ กับ อ่า ถนนจันทร์หนึ่งนะฮะ นะก็พี่เจตท่านเราก็อยู่ด้วยกันครับเป็นไงครับพี่บรรยากาศตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้หลวมหน่อยนะครับ
ลองใส่ หลมหน่อยนะครับฮะก็คือข้างในเป็นไงบ้างครับข้างใน
ข้างในนุ่มดีครับ
นุ่มดูนะฮะต้องยืนนะพี่ต้องยืนนะไม่งั้นจะไม่รู้ว่ามันจะ แผ่ ฝ่าเท้าเรานะครับนี่คือพี่เจเขาใส่มาทุกปีนะฮะนี่ฮะ นี่เน่าแล้วฮะเอาก็เลยให้ฟรีฮะ เบอร์สี่สิบ
ตรงนี้สำหรับผมจะใหญ่ไปนิดนึงครับ
สาม อ่าจะใส่ยีนิดนะฮะก็ดูนะครับนี่ฮะเห็นไหม หลวมไปหน่อยปะ
นุ่มดี
หลวมนี่นะฮะนี่คือบรรยากาศ
หลวมไปนิดนึง
หลวมไปนิดนึงนะครับ
ใช่อย่างนั้นต้องเป็นเบอร์สิบลงมาหน่อย
นะ มาแถวบางโพบางเขนนะก็ดูบรรยากาศครับวันนี้ได้รองเท้าฟรีไปคนละคู่นะฮะ <laughs> ท่านทองงูฮะ นะ แล้วก็อ่าพี่เรานะฮะ บรรยากาศนะฮะก็
นี่ค่ะ
พี่เรานะฮะหัวหน้าเรานะฮะก็คือวันนี้นำรองเท้าอะไรมาให้พวกเราครับ
รองเท้า safety ค่ะ
อ้าวอันนี้ใส่
อย่าไปใส่ดับไฟนะ ใส่ดับไฟไม่ได้
อ๋อไว้ใส่สอนนะฮะไว้ใส่เนี่ยอย่างนี้เปลี่ยนได้เลยไหมครับอย่างนี้
เปลี่ยนได้เลยค่ะ
ฮะ
อย่าเอาคู่ใหม่ไปแล้วถอดคู่เก่า
ได้เลยฮะ
ไม่ได้ครับคู่นี้เอาไว้ใส่เอ่อ
ทิ้งไว้ไม่ได้นะ
ตกปลา
ออกมานะนี่คือพานทะเลนะฮะนะฮะชุดอย่างนี้ก็ใส่รองเท้าอย่างนี้ดูดีมากนะครับโอเคนะฮะ
ใส่แล้วจะดูสวยอะ
จากลาดยาวของเรานะครับอันนี้ก็จากคุณพี่เรานะฮะหัวหน้าเรานะครับเวลาใครมาก็จะมาดูที่อันนี้รายชื่อแต่ละคนนะครับอันนี้แจกทุกคนใช่ไหมครับ
แจกทุกคนค่ะ
แจกทุกคนนะครับก็ดูรายชื่อแล้วก็เซ็นไปแล้วก็บอกว่าตัวเองครับโอ้
จากสถานีอะไรคะ
ถนนจันทร์ครับ
อันนี้นะครับนี่ครับพี่อาจารย์ตองสองครับ นะ วันนี้ก็ได้เรียบร้อยนะครับ หลายคนก็นะครับบรรยากาศนะครับใคร ต้องมานะฮะวันนี้เป็นวันแรกนะฮะมีเขาให้มาวัดถึงกี่วันครับถึงกี่วันครับ
ถึงวันที่ห้าครับ
วันที่ห้าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ใช่ ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งครับผม
ต้องเตรียมอะไรมาไหมฮะ
ไม่ต้องเตรียมอะไรครับแต่ว่าต้องมาลงทะเบียนให้ผมแค่นั้นเอง
อ๋ออันดับแรกนะครับก็วัดอุณหภูมินะครับแล้วก็แอลกอฮอล์แล้วลงชื่อ
ชื่อแล้วก็เข้าไปวัดได้เลยครับ
นะ วัดได้เลยครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ฮะอ่านะครับหน่วยอื่นไม่ค่อยมีนะครับ มีหน่วยดับเพลิงของเทพมหานครนะครับสภเรานะครับนะทำการแจกรองเท้ากับน้องที่ให้บริการอยู่กับเรานะแล้วก็เพื่อนๆเราครับวันนี้ให้รีบมาครับวันที่วันนี้วันแรกวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้า
ใช่
เวลาตั้งแต่
เก้าโมงครึ่งถึงสิบห้า สามโมงครึ่งครับผม
อ๋อก็เพิ่งถึงสามโมงครึ่งให้รีบมานะครับอย่ามาช้านะครับพวกเราใส่ถุงเท้ามาด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้ลากันนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ ครับผมมาดูรองเท้านะฮะนะฮะรองเท้าสวยงามมากนะฮะวันนี้ ครับสำนักป้องกันทำการแจก แล้วก็วัดรองเท้าให้กับเจ้าที่ดับเพลิงนะครับ นะดูดีนะฮะ ภาพครับดูหล่อมากครับ นะฮะดูพื้นนะฮะ นะฮะ นี่นะครับ นี่คือภาพที่อยู่ด้านข้างนะฮะ อืม นะฮะด้านหลังนะครับ ด้านในนะครับ มีซิปด้วยฮะ ซิปด้วยนะครับ ต่อนะครับ มาบอกเบอร์นะฮะ อ่ะ นี่เป็นเบอร์สิบสามนะเบอร์สี่สิบหก นะฮะ แจกทุกคนนะฮะ นี่น่าจะเป็นยี่ห้อนะฮะ ไปแจกนะครับ นะ นะนี่เบอร์สิบเอ็ดนะครับ นี่บรรยากาศระหว่างการ ลองรองเท้านะฮะ
อันนี้หลวมไปไหมครับ
นะ
ถ้าหลวมก็ได้ถ้าไม่หลวมก็ได้ครับ
บรรยากาศครับ
ต้องลองเผื่อเผื่อใส่ถุงเท้าด้วยนะครับ ถ้าถุงเท้าหนาแล้ว
อ่าไม่คำแนะนำนะครับ อืม อ่ะก็มาดู อ่ะข้างในถามถามบรรทัดทองหนะครับใส่แล้วมีความรู้สึกไงไหมครับ
ก็นุ่มดีครับ
นุ่มนะฮะอ่าใส่สบายไหมฮะ
ใส่สบายครับ สบาย
อ๋อนี่จะใส่กับชุดอะไรถ้าได้ไปแล้วจะใส่กับชุดอะไรดีครับ
ก็ชุดพลาสติกครับ
ฟาติกนะฮะดูดีดูหล่อมากฮะนะ อ่าที่สำคัญนี่ฟรีไหม
อะไรนะครับ
ที่สำคัญฟรี
ครับผมดีครับ <laughs> ถูกใจมากเลยครับ
โอ้ ดีมากครับอ๋อนี่ครับดีดีดี นี่คือบรรยากาศบริเวณ นะฮะที่ แจกทุกคนทั่วกรุงเทพมหานครนะครับนะ นะ นะฮะประธานโทษอยู่สถานีไหนครับชื่ออะไรครับ
อยู่บรรทัดทองครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนรินทร์ครับ
อ๋อชื่อเล่นครับชื่อเล่น
ชื่อตั้มครับ
โอเคฮะโอเคฮะเออเดี๋ยวเจอกันในเฟซนะครับ ขอบคุณบรรทัดทองมากครับ หลายคนนะครับ นะบรรยากาศนะ อืม ไปจะดูหล่อครับ ก็บรรยากาศรอบข้าง รีวิวสินค้า แล้วก็เจอเพื่อนรุ่นพี่ผมนะก็ นี่ครับ ก็นำของมาแจกครับ
ปิดไฟจมูก
แล้วก็เจ๊เรานะฮะ ฮะ ใครไม่มาก็ให้รีบมานะฮะ วันนี้เหมือน ได้ถูกหวยนะครับ เอาประตูนี้นะฮะหัวหน้าหัวหน้าประตูนี้ฮะประตูนี้ฮะ นี่ครับ ฮะนี่ครับก็ใครยังไม่มาก็รีบมาครับมีเวลาแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับเป็นวันแค่ว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับแจกสำหรับนักดับเพลิงไปด้วยในตัวนะครับ ครับอันนี้ก็ ลากันไปแล้วครับ บรรยากาศรอบๆข้าง